สวัสดีครับ ผม Jord Seaman นะครับ คลิปนี้เอ่อเป็นคลิปที่เหมือนตกปลาลุยฝนหรือลุยฝนแล้วตกปลาด้วย แต่ว่าพอตกปลาแล้วฝนมาเนี่ย จริงๆเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งตอนนี้นะครับ ช่วงที่หน้าฝนเป็นฝนหลงฤดูเนี่ยแหละครับ เราก็ถ้าเจอแล้วเลี่ยงไม่ได้ นี่มาดูกันนะครับว่าผมจะแก้ปัญหายังไงตามมาครับ หัวข้อที่หนึ่งครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือสติครับ สติของเราเวลาเจอสถานการณ์อย่างนี้ สติต้องมาก่อนนะครับ สติมาปัญญาเกิดเหมือนกับคนโบราณพูดไว้ใช่เลยครับจริงครับ เพราะว่าถ้าสติมาเนี่ยทำให้ความมั่นใจในการที่แก้ปัญหาสถานการณ์อยู่กับเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงที่ไปกับทีมเราเนี่ยก็จะได้อุ่นใจด้วยนะครับ เราก็จะได้ไปด้วยกันสู้ด้วยกันนะครับ ถ้าเรามีสตินะฮะเราก็จะได้ควบคุมทุกอย่างแล้วเนี่ยเราไปหัวข้อที่สองเลยสติจะเป็นส่งผลในหัวข้อที่สองได้ง่ายขึ้น หัวข้อที่สองก็คือนะครับ เราจะเห็นแล้วว่าพายุจะมาพายุมานี่มันจะเตือนมาก่อนนะครับเราเห็นไกลๆว่าพายุก่อตัวมีลมโชยมาเนี่ยเรามองเลยครับเราอยู่ตรงไหนของทะเลอยู่ใกล้อะไรถ้ามีเกาะวิ่งไปหาเกาะเลยครับใกล้ที่สุดวิ่งไปหาเลยนะฮะจะได้ช่วยอะไรหลายๆอย่างถ้ามีเกาะถ้าไม่มีอ่าวไทยไม่ค่อยมีนะครับเราก็ดูซิว่าใกล้เราที่สุดมีเรืออะไรจอดอยู่ตรงนั้นที่มองเห็นนะนะถ้าฝนตกก็จะมองไม่เห็น เรามองเห็นเราวิ่งไปเลยเราวิ่งเข้าไปหาโฉบไปใกล้ที่สุดแล้วล็อก จี พี เอส ไว้เขาทิ้งสมอลอยลำอยู่เป็นพวกเรือใดเนี่ยดีที่สุดนะอวนลากมันเคลื่อนที่ เราเราก็ ล็อกไว้เราวิ่งไปหาลำอื่นที่จอดอีกสักลำสองลำไว้นะครับแล้วล็อกไว้แล้วเราก็อยู่ตรงกลางกลางบริเวณนั้นลมมาแล้วฝนมาแล้วนะครับเอ๊ะจบหัวข้อที่สองหัวข้อที่สามก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนนะครับเราตรวจตาบนเรือเลยในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นชูชีพนะครับเราขับเรือผ่านพายุฝนช่วงนั้นเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องขับเร็วนะครับเราขับไปช้าๆนะครับขับไปช้าๆให้เรือนี่เลื้อยเลื้อยเหมือนกะลาลอยน้ำไปเรื่อยๆนะครับสี่สิบห้าองศาของแนวคลื่นเพราะคลื่นถ้าคลื่นฝนเนี่ยมันจะมาเป็นแนวมันไม่ยุบยับยุบยับมากมาเป็นเดิ่งมาเลยละ แล้วก็ไปเรื่อยๆสี่สิบห้าถึงเก้าสิบ เก้าสิบแม่ก็โยนนะสี่สิบห้าเราขับช้าไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นว่ามันมืดแปดด้านแล้วขับก็ไม่มีประโยชน์ทิ้งสมอเลยครับทิ้งเลยทิ้งสมอนะครับ เราอย่าลืมว่าเรามองอะไรไม่เห็นทิ้งแล้วปล่อยเชือกยาวๆปล่อยยาวๆเลยนะฮะแล้วเราก็ทำอะไรบนเรือช่วงนี้นะฮะ balance เรือไว้อย่าให้เอียงวูบวาบเราก็ดูเช็คอะไรทุกอย่างที่ว่าความเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆเข้าที่เข้าทางนะครับดูทุกอย่างไม่ให้เปียกโทรศัพท์นี่เครื่องมือสื่อสารวิทยุเนี่ยแล้วก็กล้องเนี่ยสำคัญแม้กระทั่งไฟเช็คนะครับแล้วก็มีดเชือกเตรียมไว้เลยนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อไหร่ เราเตรียมไว้สำคัญอีกสำคัญอีกเรื่องนะครับเป็นหัวข้อที่สี่ ช่วงที่เราจอดลอยลำเนี่ยนะครับ ห้ามดับเครื่องนะครับหัวข้อนี้เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันจะเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ เราต้องใช้ไฟในการระบายน้ำออกจากเรือนะครับจากปั๊มเนี่ยเพราะว่าเราต้องระบายน้ำออกตลอดเวลานะครับเอ่อเอามีอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เอ่อต้องกลัวหรือกันกันไว้ก็ดีนะครับคันเบ็ดที่ปักบนหลังคานะครับเอาลงเลยไม่ต้องพูดเอาลงมาเงียบๆวางเรียบกับพื้นไว้เพราะอย่าลืมว่ากาไฟเนี่ยเป็นสิ่งล่อฟ้าเหมือนกันนะครับเราลงมากับพื้นแล้ววางกับพื้นเรือให้ราบที่สุด
เราอยู่กลางทะเล ลมเริ่มเบาแล้วนะครับเมื่อกี้คลื่นคลื่นหัวแตกตอนนี้ก็หัว หัวไม่แตกแล้วนะครับเมื่อกี้เขาเรียกหัวแตกหรือคลื่นหัวงอกตอนนี้ก็หัวดำขึ้นแล้วนะครับ ดูให้ดูรอบๆนะครับ นี่ถูกตากล้องไว้ก่อนตากล้องคนถ่าย Jord Seaman ครับ <laughs> เพื่อนๆทั้งนั้นเลยครับสั่นเป็นลูกนกเลยเนี่ย <laughs> สั่นอย่างนี้นะส่วนใหญ่ผมเงินในกระเป๋าไม่มีแล้วผมจะสั่น <laughs> นี่ก็หาอะไรกินแก้แก้หนาวละน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะกินแก้หนาวส่วนผมนี่ทนหนาวได้แล้วไขมันเยอะครับไขมันเยอะ
แบ่งมาบ้างสิ
นะ
แบ่งมาบ้างสิตอนเนี้ย
เออไม่ได้ไม่ได้อันนี้รักรักมากเลยพยายามสะสมไว้ครับตอนนี้เราก็ทิ้งสมอนะครับเพราะเราวิ่งไปก็ไม่ไหวเปียกแล้วล่ะ <laughs> มีเพื่อนมาเยือนเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนมาเยือนโอ้ เป็นมุมไหนว่าเรามืดรอบตัวเลยครับฝนมารอบตัวเนี่ยฝนมารอบเราก็เลยทิ้งสมอสบายสบายตกปลาก็ไม่ได้ โอ้ งานนี้ก็ดูเองนะครับเป็นไง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิป ตกปลาลุยฝนแล้วกันนะชื่อคลิปแล้วเป็นยังไงนะครับตอนนี้เรือก็เหมือนกะละมังลอยน้ำดงเดงดงเดงตุ้งป่องตุ้งป่องอยู่เนี่ยครับ <laughs> เห็นนะครับ อ่าอยู่กับ Jord Seaman ต้องใจสู้ๆหน่อยนะครับ ข้างๆเราเรานี่เรามีวิทยุนะครับ วิทยุอาลองเปิดวิทยุดู ไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยวฟ้าร้อง อ่าเปิดได้แต่ว่าเรายังไม่เปิด เราไว้เปิดอีกทีตอนที่ว่าฝนหยุดแล้วนะครับ เราเปิดได้ฟังเสียง เอส โอ เอส ตรงนี้ได้ใกล้ๆเราน่าจะมีเรือเรือใดนะครับจอดอยู่เราผ่านมาสองสามลำนะครับเราก็ถือว่าอุ่นใจมีอะไรเนี่ยเราวิ่งไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว เราอยู่ตรงหมายปลาก็จริงแต่เราตกไม่ได้นะครับหนึ่งฝนตกสองลมแรงมีคลื่นด้วยนะตกปลาก็ยากน้ำทางลมทางตัวนี้เป๋ไปหมดเลยครับ อ่าโอเคนะเราก็ผ่านประสบการณ์มาอีกบทนึงละ ฉะนั้นแต่ว่าผมเตือนเลยเลยนะ <laughs> ไม่ควรเอาเรือเล็กไปฝ่าพายุฝนกลางทะเลพายุฝนเนี่ยจะมีลมมาด้วยนะครับมันมาเร็วมาแรงแล้วมันมาแค่วูบเดียวเนี่ย มีโอกาสที่จะเจออะไรหนักๆก็ได้แต่ถ้าสติดีนะเราค่อยๆเลี้ยงเรารู้จากเรือเราเรารู้ว่าวิธีการแก้ปัญหายังไงแต่ก็อย่าเสี่ยงนะครับผมก็เจอมา สองสาม ครั้งแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยนะครับ กำลังใจก็อยู่ตอนนี้ครับ สู้ๆนะครับทะเลเนี่ย มันก็มีสองอย่างนะครับเงียบกับมีคลื่นนะครับ เงียบกับมีคลื่น นะฮะเวลาคลื่นมีก็เนี่ยเหนื่อยหน่อยเรือเล็กก็อย่างเงี้ยนะครับ ครับ มื้อกลางวันครับ กินข้าวกลางทะเล นี่ครับมื้อกลางวันอะไรดูสิครับอะไรบ้าง
ขาหมูครับ
นะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิดแล้วเราก็เตรียมตัวกินข้าวกันนะครับ ขาหมู นี่
โอเคนะครับแค่นี้ก่อนกล้องเปียกหมดแล้วครับ โอเคนะครับทะเลก็เข้าสู่สภาวะเรียบละผมก็จะตกปลาสักหมายหรือสองหมายนะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ มันกินหลังผม สายแดงหรือเปล่าผมได้เป็นห่วงจริงเลยสมาชิกก็ แซวผมอยู่ด้วยว่า จอร์จปลาทรายแดงเป็นอะไรกับพิกนิกหรือเปล่า โอ้รอดแล้วไม่ใช่ทรายแดงนะกะลีซิวน้อย